สวัสดี อี พี สองภาคเที่ยงกันนะครับกับแอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับผมโอเคนะครับบ้านหุ้นอย่างเซียน จะพามาดู เซตเที่ยงตัวที่สองของวันนี้กับบ้านหุ้นอย่างเซียน Channel ครับผม อ่าเซตเที่ยงนะครับเป็นหุ้นไทยนะครับผมหุ้นไทยเที่ยง เป็นเซตเที่ยงตัวที่สองของแอดมินนะครับแอดมิน ลงเซตเที่ยงอยู่สี่ตัวนะครับในบ้านก็คือ ไต้หวันทท นิบ่ายแล้วก็เกาหลีอันนี้แอดตีเป็นเซตเที่ยงนะครับแล้วก็ มีตีเป็นเซตบ่ายก็คือ ไทยบ่าย จีนบ่ายห้างบ่ายอันนี้สามตัวนี้ แอดจะตีเป็นเซตบ่ายและเซตเย็นก็มีสิงคโปร์ไทยเย็น อินเดียอียิปต์อันนี้คือเซตเย็นนะครับ อ๋อกินกาแฟเยอะไปหน่อยสะอึก อ่าอ่ะโอเคสักหน่อยอ่ะโอเคหนึ่งนาทีแล้วนะไม่พูดพร่ำทำเพลง กับ บ้านหุ้นอย่างเซียนรวยทอทอครับผม ทอทอแอดมินฟันหนึ่งนะครับ จอนี้เก้าหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งครับผมผู้เจาะหนึ่งสองศูนย์ห้าเก้าหนึ่งแปดสี่และ สามหนึ่งสองสี่นะครับผมโอเคนะครับ นี่มาดูเวลาลงของแอดมิน แอดมินลง สิบเอ็ด สามสิบเก้าใช่ไหมแอดมินก็อัดคลิปทันทีเลยเนี่ยอันนี้ตอนนี้ก็ข้างบนเห็นไหมสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเนี่ยแอดมินก็อัดคลิปประมาณลงปุ๊บก็อัดคลิปปั๊บเลยนะครับผม อ่าขอให้รวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนนะฝากแชร์คลิปดีๆแนวทางดีๆแบบนี้ลงหน้าเฟซหน้ากลุ่มหน้าไลน์ เพื่อให้คนที่เรารู้จักหรือให้เพื่อนๆที่ชอบ แนวทางเดียวกันแบบนี้ได้เจอกับแอดมินที่แม่นๆแบบนี้ครับผมใช่ไหมโอเคนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับบนวิ่งล่างรูดนะครับหนึ่งจะเพิ่มอัตราความแม่น อัตราลดความเสี่ยงของเราลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมบนวิ่งล่างลวดลูดลูดบนวิ่งล่างลูดอัตราส่วน สามสิบต่อหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าลูดล่างหนึ่งบาทเราต้องวิ่งบนสามสิบถ้าลูดล่างสองบาทวิ่งบนห้าสิบเอ้ยวิ่งบนหกสิบครับผมถ้าลูดล่างห้าบาทวิ่งบนหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ไงโอเคนะครับก็ไล่ขึ้นไปตามอัตราส่วนแล้วแต่ ทุนเยอะทุนหนานะก็วางสเต็ปการลงทุนให้ถูกต้องนะครับ ว่าเรามีทุนเท่าไหร่ ต้องสตาร์ทซื้อที่เท่าไหร่แล้วก็ถ้าหลุดเราต้องสตาร์ททบต่อไปในหุ้นตัวต่อไปเท่าไหร่อะไรแบบนี้ถ้าทบมาปุ๊บเราก็จะมีได้ทุนขึ้นมาบวกกำไรอะไรแบบนี้นะต้องลงทุนให้ อ่ามี วางระบบการเงินการลงทุนให้ถูกต้องนะครับผมฝากไว้ด้วยนะค่อยๆศึกษานะครับโชคดีเที่ยงกับหุ้นเที่ยงครับผม โชคดีจ้า รวยๆจ้า